ยามบ่ายยามบ่าย
ยามบ่าย Four Seasons อ่ะประเด็นก็คือเราจองห้องแบบที่มันเป็น Club Lounge Access ก็คือสามารถใช้
อ่าฮะ
Club House ของ Club Lounge ของเขาได้ เขาก็จะมีอาหารเช้า มี afternoon tea มี Happy Hour
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็น afternoon tea
ไปไหนกันครับ
ไปกิน afternoon tea
ที่เลาส์ของ Four Seasons ชั้น ยี่สิบแปด
오늘도 보내요. 그 눈빛을 보내요. 나만
ก็เปลี่ยนที่นั่งทำงานขึ้นมานะเพราะว่าวิวมันดีมาก
ใช่
วิวมันแบบเห็นนัมซานเห็นคือเห็นโซลสามร้อยหกสิบองศาจากจากใจกลางเมือง
อือฮึ
ก็ขึ้นมาแล้วก็มีกาแฟ มีชา มีขนมกรุบกริบ มีทั้งขนมฝรั่ง แล้วก็มีขนมแบบขนมพื้นเมืองเกาหลีด้วย
อือฮึ
배운 사랑이야. 내가 배운 사.